เพื่อจะพ้นจากวัฏสงสาร พ้นจากการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่า เกิดกับตายเนี่ยมันทุกข์เกิดมาแล้วก็มีภาระที่จะต้องเลี้ยงร่างกายเลี้ยงธาตุขันธ์ มันทุกข์ยาก เราไล่ดูมองดูตั้งแต่เล็กจนมาป่านนี้ มองดูพิจารณาหา ค้นหาความสุขที่เราเจอที่เราพบ ที่เราสำเร็จที่เราได้ที่เราหวัง แล้วก็ไล่หา ทำอะไรมาบ้างตอนยังเล็กตั้งแต่เริ่มเรียนหนังสือ สิ่งที่ มันทุกข์อกทุกข์ใจมีอะไรบ้าง ไล่หากองทุกข์ให้มันเห็นกองทุกข์ เมื่อเห็นกองทุกข์มันก็เห็นความซ้ำซากเห็นกองทุกข์ ชีวิตมันวนก็เลยวัฏฏะวน ก็วนซ้ำอย่างเก่า แต่ว่าหนังมันไม่เป็นเหมือนเก่าหนังมันแก่ไปเรื่อยซ้ำอย่างเก่า ตื่นเช้ามาก็กินข้าวกินข้าวแล้วถ้ามีงานก็ทำงาน เที่ยงก็กินข้าว บ่ายมาก็ทำงาน ทำงานแล้วก็ตกเย็นมากินข้าวกินข้าวอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาเอาเดิมอีกกินข้าว กินข้าวแล้วก็ทำงานถ้าสมัยเรียนก็กินข้าวแล้วก็เรียน เรียนแล้วก็พักเที่ยงกินข้าวกินข้าวแล้วก็เรียนเรียนแล้วกลับบ้านกลับบ้านกินข้าว กินข้าวเย็น เย็นแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาเอาอีกอันเดิมมาละ เวลาเหมือนเดิมมาละตื่นมาหาข้าวกิน กินข้าวแล้วก็เรียน ก็จะมีบ้างที่เสริมพวกการเล่นการสนุกสนานอันนั้นก็เรื่องสาระ ที่มัน ก็แค่นี้วนอยู่แค่นี้ พอ เรียนจบมาบอกอยากหางานก็ไปหางานหางานทำงานเสร็จแล้วก็ เหมือนเดิมแหละกินข้าวเหมือนเดิมแหละกินข้าวทำงานกินข้าวแล้วก็ทำงานแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอน ถ้ามีครอบมีครัว แต่งงานกัน ก็นอนด้วยกันอาศัยได้นอนคดด้วยกันตื่นเช้ามาก็ทำงานเหมือนเดิมอ่ะอันเดิมมาละแบบเดิมมาละซ้ำๆอย่างนั้นแหละ แต่หนังก็แก่ไปแก่ไปแก่ไป ที่ว่าได้อันนั้นเยอะอันนี้ก็เยอะอันนี้ก็ตัวเองสำเร็จอันนี้สำเร็จ มันสำเร็จอะไรล่ะแต่หนังเหี่ยวมัน ไปเรื่อยๆผลท้ายอยู่เป็นยังไงอ่ะ ก็เห็นอยู่หลายศพอยู่ แล้วเกิดชาติหน้าอีกก็อันเดิมนี่อีกเอ้ามาไล่อย่างนี้แหละไล่ดูเอ้า แต่เกิดเป็นหมูล่ะสมมติเกิดเป็นหมูมันก็กินตื่นเช้ามาก็กินกินแล้วก็นอน เขาก็ให้ข้าวถ้าเป็นหมูป่าล่ะก็เหมือนกันนั่นแหละกินกับนอนกินกับนอนอย่างนั้นแหละมันมีกลางคืนกับกลางวันนี่มันมีมืดกับสว่างเท่านั้นเองมันมีอะไรนี่ใช่ไหมล่ะ เรื่องกิเลสตัณหาเรื่องราคะตัณหาที่มันเผชิญอยู่มันก็เป็นเรื่อง ที่ให้มันคล้องมันติดอยู่มันก็มีเท่านั้นแหละ มันปกป้องไม่ให้ตายไม่ได้นี่ ถึงเวลาหน่อยมันก็ตายตายแล้วเกิดใหม่อีกเอาเดิมเนี่ยเอาอันเดิมนี่แหละมันไม่ไปไหนนะไม่ไปไหนหรอก จะไปเกิดสูงเกิดต่ำก็ตามเถอะ ก็วนอยู่แค่เนี้ย มันซ้ำซากก็ไล่ดู ไล่ดูแล้ว มันมีสาระที่ไหนอ่ะการเกิดมีสาระที่ไหน มันหาสาระได้ตรงไหน เนี่ยหาความสุขหาความหลุดพ้นได้นะคือสาระที่ถือที่สูงที่สุด ก็มองดูทรัพย์สมบัติของเรามีแค่นี้ ที่เราจะดิ้นรนหาเนี่ย มันก็ได้ไม่เหนือพระสารีบุตรได้ไม่เหนือพระโมคคัลลาได้ไม่เหนือพระพุทธเจ้าดอก พระพุทธเจ้าเพิ่นสูงขนาดนั้นเพิ่นมีขนาดนั้นเพิ่นยังเบื่อเลยไอเรามีขนาดนี้ยังไม่เห็นจะเบื่อนี่ใช่ไหมล่ะ โอ้ เนี่ยแค่เรียกจิตมันอินทรีย์มันต่างกันมองดู ต้องพิจารณาให้มันเห็นมันเห็นแล้วมันเบื่อ มันเบื่อหน่าย ชีวิตมันมีเท่านี้มันมีเท่านี้ไม่มีอะไร แต่งานศพทุกครั้งก็จะซึ้งนะ เมื่อก่อนเห็นงานศพมันไม่ได้ซึ้งนะ เห็นศพแล้วซึ้ง เห็นคนตาย ในภาพนะเห็นภาพพวกตับไตไส้ปอดที่เขาผ่าตัดแล้วไส้ควักออกมาให้ดูเห็นแล้วเมื่อก่อนมันกลัว แต่พักหลังเห็นแล้วมันซึ้ง ซึ้งไปในใจโอ้โหมันแค่นี้ชีวิตเมื่อก่อนทำไมเราไม่เห็นเมื่อก่อนก็เห็นอยู่เห็นแล้วมันไม่ซึ้งเห็นแล้วกลัวคราวนี้เห็นแล้วซึ้ง มันคนละอย่างนะมาเห็นมันเข้าใจเลยว่าเป็นสภาวะธรรมมันแค่ซากอยู่ข้างในท้องน่ะมันไม่มีอะไรอ่ะหนังบางๆปิดไว้อยู่กรีดออกมากับเลือดทั้งหมดเลยหอมไหมล่ะเลือด เนี่ยมันมาจากไหนอ่ะซากศพทั้งนั้นเลยเต็มท้องเนี่ยกิน ไม่รู้กี่ศพแล้วนับไม่ได้ตั้งแต่เด็ก ไม่รู้กี่ตัวแล้วปลามันหมดไปกี่ลังแล้วเนี่ยถ้านับดูอ่ะกี่กิโลอยู่ที่ท้องมันเนี่ย ที่มันกินแล้วย่อยกลายเป็นเนื้อหนังมันอยู่เนี่ย เห็นไหมล่ะ มดปวกอ่ะมันกินมากี่ตัวแมงม่งแมงเม่านี่มันกินเข้าปากเนี่ยปวกถ้าเป็นมดก็มดแดงไข่มดแดงกี่ตัว นับได้ไหมล่ะ ปลาซิวปลาสร้อยมันซดไปเท่าไหร่กบเขียดนี่ลูกออดกบอ่ะมันซดในช้อนหนึ่งเท่าไหร่นับได้ไหม วัวมันนับหรือยังอ่ะนะวัวยังไม่นับเลยนับว่าวัวเท่าไหร่อ่ะ กี่ตัวแล้วที่กินเนี่ยก็ไล่ดู มันซากทั้งนั้นเลยเนี่ยป่าช้าเคลื่อนที่นั่นดูนั่นมันหลงอะไรอยู่นี่ หาตัวหลงหาตัวหลงให้ตัวเองเห็น นะมันจะได้เบื่อมันจะหน่ายมันจะได้สังเวช เห็นแล้วมันซึ้งบ้านี่เห็นงานศพมันก็ซึ้งเมื่อก่อนเห็นศพแล้วกลัวแต่พักหลังมาเห็นศพแล้วซึ้ง เห็นซากคนเลือดออกเวอะเวอะวะวะมันก็ซึ้ง ทำงานไปทำงานมานี่ขี้เหงื่อขี้ไคลมันซึมออกตามผิวหนังเนี่ย ตัวเองยังว่าหล่อว่าสวยเหรอนี่ซึ้งไหมนี่เห็นแล้วมันน้ำเหงื่อออกนี่เวลาแคะขี้มูกออกมานะมันซึ้งไหมนี่เหรอ มาหลงอยู่นี่เหรอแคะขี้หูขี้ตาอยู่เนี่ย มัน เอาฟันมาดมดูที่ขี้ฟันน่ะเนี่ย เห็นแล้วมันซึ้งเวลาไปถ่ายแล้วนั่งดมขี้เจ้าของซึ้งมันซึ้งเข้าใจไหมแล้วพวกเราซึ้งหรือยังอ่ะ มันเฉยเลยมันไม่ซึ้งอ่ะแสดงมันยังไม่รู้เรื่องเนี่ยเห็นไหมไม่รู้ยังไม่เข้าไม่ถึงธรรม ถ้าเห็นแล้วมันซึ้งนะมันถึงธรรมมันอ่อนจิตนี้มันจะอ่อน นั่น แล้วเมื่อไหร่จะซึ้งอ่ะเอาไปพิจารณาให้มันบ่อยๆสิ หลงหัวเราะเอิกอักตื่นมาวัดแต่ละวันอยู่บ้านแต่ละวันหัวเราะเอิกอักเอิกอักตื่นเช้ามาก็เอิกอักเอิกอักอยู่อย่างนี้อีกเนี่ยความแก่มันไม่เอิกอักกับเรานะความตายไม่เอิกอักกับเรานะเข้าใจไหมแล้วเมื่อไหร่จะซึ้งในธรรมสักที นั่น มันต้องตั้งคำประเด็นถามตัวเองนะ เกิดชาติหน้าพลาดโอกาสนะพลาดโอกาสนะไม่เจอศาสนายุ่งอีกนะ คำสอนใครน่ะจะมาสอนกับพ่อแม่นะโอ้มึงหากินเก่งเว้ยไปหา ใส่กบใส่เบ็ดใส่ก้างโอ้ยกนิ้วให้ชมบาปว่ามันดีดิ นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ ถ้ายังมีกิเลสมันไปนะมันต้องเจอแบบนั้นแล้วไม่มีศาสนาสอนพุทธศาสนามันหมดแล้วมันเป็นยังไง เนี่ยทำแต่บาปอย่างเดียวเลยทีนี้ มันจะไปไหนล่ะมันจะถ้าไม่ลงนรกอ่ะ ถ้าไม่เกิดเป็นผีเป็นเปรตเป็นสัตว์เนี่ยถ้าไม่รีบเอาตอนนี้เอาตอนไหนอ่ะ เอานอนอยู่ทำไมล่ะลุกลุกเดินจงกรมลุกภาวนา ไม่อยากนอนนะวันนี้จิตมันตื่นเนี่ยมันตื่นว่าโอ้โหโอกาส มันมีแล้วนี่ตาไม่บอดหูไม่หนวกตาร่างกายไม่พิการมีแล้วนี่จะเอาโชคที่ไหนวาสนากูมีแล้วนี่ ว่าบุญน้อยวาสนาน้อยตรงไหนเนี่ยไอ้คนหูหนวกตาบอดมันยิ่งน้อยกว่าเราอีกเนี่ยครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาเพิ่นมีตาสองลูกเราก็สองลูกนี่จมูกก็สองรูเราก็สองรูนี่ไม่ใช่ว่าเพิ่นมีสี่รูมันหายใจเอาได้เยอะกว่าเรานี่ นะมีขาสองขาเหมือนกันเนี่ย เทียบกับทั้งพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เหมือนกันนะมีกิเลสเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าออกมากับมีกิเลสเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ใช่แล้วบารมีของเพิ่นหลายมึงละกูจะพามันเอาบารมีวันนี้เดินอย่าหยุดบานี้เดินจงกรมไม่หยุดเลยเอาภาวนาไม่หยุดเลยมันจะบ่นอีกไหม แน่ตัวบ่นมันอยู่ไหนก็เอาเดี๋ยวนี้บารมีเป็นของทำให้เกิดทำให้มี ไม่ใช่นอนรอไปโทษบารมีชาติก่อนมาชาตินี้ก็มาบอกว่าบารมีไม่มีแล้วก็นอนสบายแล้ว เกิดชาติหน้ามาติชาตินี้อีกว่าบารมีไม่มีอีกก็นอนอีกขี้เกียจอีกชาติต่อไปก็ติชาตินี้อีกอย่าให้มันติชาตินี้ได้เข้าใจไหมเอาเดินภาวนา เนี่ย มันจะเลิกติ มันบ่นมาสิตัวว่าบารมีน้อยบ่นมา มันไม่บ่นนะ บ่นเมื่อไหร่มันไม่ได้หลับไม่ได้นอนละมึง เนี่ยอย่างนั้นแหละ โอ้มันต้องอย่างนั้นเด้มึงอย่าโผล่โมโหมาตัวกิเลสเนี่ยตัวสังขารเนี่ยมันคิดมาเนี่ย ละสังขาร มันก็เต็มได้สิเนี่ยเห็นไหมล่ะ เราเทียบนะพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เหมือนกระต่ายอ่ะเพิ่นไม่นอนแน่กระต่ายวิ่งมันเร็วเห็นไหมล่ะไอเราเนี่ย เหมือนเต่าแต่ว่าเราไม่หยุดอ่ะใช่ไหมล่ะมันก็ต้องถึงอ่ะ แต่นี่ตัวเองก็บารมีไม่มีก็น้อยอีกโอ้ยไปบ่นแล้วก็ไปนอนอีกเต่ายังไม่พอแล้วนอนอีกโอ้มันจะถึงที่ไหนอ่ะ เต่ากระดอกกระแดบกระดอกกระแดบอะไรไปนอนอีกเห็นไหมล่ะ เนี่ยเราก็เพียรทุกวันทุกวันที่ไหนมันจะไม่ถึงพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อยู่เนี่ยศรัทธามีความเชื่อตราบใดที่มีผู้ปฏิบัติอยู่ นะตามมรรคอันมีองค์8เราก็อ่านดูมรรคมีองค์8มีข้อไหนบ้าง ข้อในข้อแต่ละข้อคือปฏิบัติแบบไหน ก็รวมแล้วมากับศีลสมาธิปัญญานั่นแหละมรรคอันมีองค์8สัมมาสติสัมมาสมาธิสติชอบระลึกเรื่องอะไรสติชอบกับ สติสติปัฏฐานสี่สติที่ถูกต้องสติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้างกาย กายพระเจ้าแยกประเด็นอีกกายพิจารณาแบบไหน ธรรมลงแบบไหนธรรมก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณากายลงไปอนิจจังทุกขังอนัตตามันจริงไหมอนิจจังจริงไหม หรือจิตมันเชื่อไหมว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง นี่ ร่างกายนี้เป็นทุกข์มันเชื่อไหมมันเชื่อไหมหรือว่าร่างกายนี้สุขเหลือเกิน มีความสุขเหลือเกินมีร่างกายนี้สุขเหลือเกินสุขไหม ไล่ดูตัวสุขตรงไหน ตื่นเช้ามาก็ทุกข์เกิดแล้วหิวข้าวนะกินข้าวก็ดับทุกข์พระเจ้าถึงบอกว่าทุกข์เกิดแล้วก็ แก้ไขทุกข์ให้มันดับไปเฉยเที่ยงมาหิวข้าวก็ทุกข์เกิดกินเข้าไปก็ทุกข์หาย เย็นมาหิวข้าวก็ทุกข์เกิดกินเข้าไปก็ทุกข์หาย อยู่ไปอยู่มามันอยากนอนก็ทุกข์เกิดไปนอนก็ คลายทุกข์หน่อยก็ทุกข์หาย นอนอย่างเดียวไม่ลุกขึ้นมาก็ทุกข์เกิดลองนอนอยู่ที่ มันก็ต้องลุกมาอีกอ้าวทำงานอีกทำงานเหนื่อยเหงื่อตกยางออกมาอีกทุกข์เกิดเอาพัดลมมาเป่าก็ทุกข์หาย เนี่ย เห็นไหมมันก็แก้ทุกข์ทุกข์เกิดก็ทุกข์แก้อยู่เนี่ยทุกข์เกิดทุกข์แก้ไปอยู่เนี่ย เห็นไหม หิวน้ำก็ทุกข์เกิด กินน้ำเข้าไปอิ่มปุ๊บทุกข์หาย เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าความสุขพระเจ้าไม่เรียกความสุขเขาเรียกทุกข์มันดับไปเมื่อทุกข์มันดับไปเราเรียกว่าสุขเนี่ยก็เราพิจารณาดูอ้าวนี่คือกองทุกข์ละเห็นว่าร่างกายคือกองทุกข์โอ้มันเห็นชัดเลยว่าโอ้ทุกข์จริงๆกี่ชาติแล้วที่เราเกิดมาเลยไม่เห็นกองทุกข์เนี่ย บัดจะตายมันก็ทุกข์อีกอันนี้ทุกข์ป่วยไข้ยังไม่ได้นับเลยนะถ้าป่วยไข้ขึ้นมานอนสมขี้ไม่ได้ ลุกเยี่ยวไม่ได้มันยิ่งหนักกว่านี้อีกใช่ไหมล่ะไอ้ทุกข์แค่นี้เนี่ย มันไล่ดูอ่ะพิจารณาโอ้มันทุกข์ล้วนๆนี่มันโอ้เมื่อก่อนเราเข้าใจทำไมเราไม่เห็นตรงนี้ นี่กายพิจารณากายนะนี่ สติปัฏฐานนี่สติชอบ กายคือทุกข์กายคืออนิจจังกายคือทุกขังกายคืออนัตตา ไม่ใช่เราบังคับได้ไหมล่ะบังคับไม่ได้บังคับว่าให้อย่าแก่สิอย่าเจ็บสิอย่าตายสิเมื่อบังคับไม่ได้จะยืนยันว่านั้นคือเราได้ยังไงแล้วบังคับไม่ได้ นี่มันแต่ละหมวดแต่ละหมวดร่างกายคืออสุภะเป็นของสกปรกเรามองดูมันใช่ไหมเนี่ยเรานั่งดูเราก็เอามันเรามันสะอาดสะอ้านเนี่ยมันสะอาดเพราะอะไรบะนี่ ทำไมถึงว่าสกปรก เนี่ยลองถลกหนังออกดิผู้เจ้าบอกนึกภาพให้นึกดูสิพิจารณาดูสิอสุภะสัญญาสัญญานี่แหละนึก ลองนึกขึ้นมามันก็หน่ายทันทีเนี่ยนึกขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็หน่ายทันทีเนี่ยลองนึกภาพตับไตไส้ปอดดูสิภาพขี้ดูสินึกภาพเอาขี้ฟันให้ดมกันดูสิมันหน่ายไหม นึกแค่นี้มันหน่ายนั่นแหละมันถูกทำนะมันเป็นธรรม เบื่อหน่ายแล้วคลายกำหนัดแต่มันยังไม่คลายกำหนัดเอามันเบื่อก่อนมันหน่ายก่อน เนี่ยนั่นแหละการทำ สัมมาสติ ระลึกชอบ เมื่อเข้าใจตัวนี้แล้วจิตมันก็หดเข้ามาหดเข้ามาโอ้มันไม่อยากยุ่งกับสิ่งเหล่านั้นของไร้สาระหมดเลยในโลกนี้มันเป็นของอนิจจังจิตมันก็นิ่งสัมมาสมาธิมันก็จากมาจากสัมมาสติมันจะไปไหนสมาธิ จิตมันไม่ออกนี่มันก็อยู่สบายมันอยู่นิ่ง นี่สมาธิมันเกิดจากสัมมาจะมาถูกทางถูกตามช่องของมัน ไม่ใช่สมาธิที่เกิดจากการฝึกกสิณที่ไหนล่ะ ฝึกกสิณมันจะเป็นเผลอๆแกเข้าสู่มิจฉาสมาธิอีกเดี๋ยวไปเห็นเลขเห็นหวยบอกเลขบอกหวยเสร็จอีกเนี่ย แต่สมาธิแบบนี้เป็นสมาธิที่เกิดจากปัญญา นั่นสัมมาสมาธิ สัมมาอาชีโวหรือยังไงก็บิณฑบาตเลี้ยงชีพนะ ไม่ได้ไปลักของเขามาเลี้ยงชีพนี่ใช่ไหมล่ะเนี่ยสัมมาอาชีโวนั่นนี่ การเลี้ยงชีพชอบ ไม่ใช่ เสกน้ำมนต์พ่นน้ำมันขายนี่ไม่ได้ใช่เสก ตะกรุดของขลังขายนี่เนี่ย มันเป็นมิจฉาอาชีโวนะพวกนี้ไปอ่านดูดิในพระไตรปิฎกมิจฉาอาชีโวหมดเลย เนี่ย เราไม่ได้ทำพวกนี้นี่โยมมาให้ทำน้ำมนต์ให้ไม่เอา ไม่เอาไม่ทำ ไม่อยากเป็นมิจฉาชีพ เลี้ยงชีพผิด เราเป็นมองดูสัมมาชีโวมิจฉาชีโวคืออะไรสัมมาชีโวคืออะไร มันปัญญามันออกมันก็เห็นช่องอ๋อพวกนี้เป็นมิจฉาชีพนี่มิจฉาอาชีโวเลี้ยงชีพผิด พระเจ้าให้บิณฑบาตเลี้ยงชีพไม่ใช่ไปขายเหรียญเอาเลี้ยงชีพ ไม่ใช่ไปขายตะกรุดของขลังเลี้ยงชีพเนี่ยไม่ใช่ไปใบ้เลขใบ้หวยเลยเลี้ยงชีพ ได้เงินมาเยอะเลย บารมีมันเยอะเดี๋ยวนั้นบารมีของมารนั่นน่ะเห็นไหมมันก็เห็น นั่นเอามรรคมาจากไหนเนาะมรรคนี่ก็เราพิจารณาเห็นก็โอ้นี่คือมรรคคือทางที่ถูกต้อง นั่น มันก็เข้าคันลองของมัน โยมก็ทำได้โยมก็เหมือนกัน เข้ามาวัดก็รับผิดชอบตัวเองดูตัวเอง อยู่บ้านก็รับผิดชอบตัวเองดูตัวเอง ก็สตินั่นแหละก็ตั้งดูทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นแก่นนี่ ทุกคน เห็นไปร่วมงานศพแต่ละครั้งได้ยินข่าวคนนั้นป่วยคนนั้นไข้ คนนั้น ยากจนคนนั้นข้นแค้นคนนี้ ถ้าใจของมันมันนึกเกลียดนึกชังคนนั้นคนนี้จับมันดีๆจิตดวงนี้นะมันจะเป็นฟืนเป็นไฟไปหาติคนนั้นติคนนี้ไปว่าคนนั้นว่าคนนี้มันเป็นฟืนไฟจับมันที่นี่เนี่ยจับที่หัวมันนี่อย่าไปจับผู้อื่น เนี่ยถ้าจับมันได้นะจับที่นี่ได้แล้วก็ นั่นละมันไม่ออกละมันออกไปก็รู้ทันมันไม่สติ รู้ทันมัน สติจับอะไรก็จับสังขารสังขารคือที่คิดนี่แหละในร่างกายเรามีขันธ์มีสังขารนี่ จิตตสังขารกายสังขารก็คือ กายที่มันปรุงแต่งให้มันแก่ไปเรื่อยๆมันเปลี่ยนแปลงมันปรุงแต่งของมัน จิตตสังขารกับปรุงแต่งคิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคตคิดเรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้ คิดโกรธคิดโลภคิดหลง คิดกิเลสคิดตัณหาคิดอยากได้อยากมีอยากเป็น นั่นแหละเขาเรียกว่าสังขาร รู้เท่าทันมันไหม